และที่ผมถืออยู่ในตอนนี้เนี่ยคือ Sprinkler พริกท่านผู้ชม คือผมเนี่ยไม่รู้ว่ามันดีกว่า Sprinkler ปกติหรือเปล่า แต่ว่ามันเนี่ยใช้ Master Sprinkler เนี่ย craft ด้วย ผมคิดว่ามันน่าจะดีมากนะ ก่อนอื่นเรามาดูที่พี่หมีก่อน พี่หมีเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะเพิ่ม crafter คูณสิบ คือ craft ไวขึ้น เอาวันนี้ก่อนเลยแพ็ค <laughs> คือผมต้องการ craft แพ็คให้มันเยอะขึ้นไงท่านผู้ชมจะได้เอามาเปิด แล้วก็อืมคือ Sprinkler ที่ผม craft เนี่ยมันจะเป็น Sprinkler ที่ใช้ buff ในส่วนของ pepper นั่นก็คือพริก มีโกโก้ มี papaya แล้วก็ Ember Lily นั่นเองท่านผู้ชม คือมันจะ buff ได้แค่ผลไม้ชนิดนี้นะ ตามที่มันเขียนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ระยะเวลาเนี่ย สองจุดห้า นาทีนั่นเองท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองใช้นะ ก่อนอื่นขอดูผึ้งก่อน มีอะไรมาขายหรือเปล่า อืม เจ้าผึ้งน้อย ก็ไม่น้อยนะตัวใหญ่อยู่ อ่า เอา Flower Seed Pack มา จะได้เอามา craft มีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะตอนนี้ อ่า ดูที่ shop สิ shop มี Sugar Apple Sugar Apple เนี่ยผมได้มาเม็ดหนึ่งแล้วท่านผู้ชม คือเหมือนว่านี่ไง นี่คือเมล็ด Sugar Apple ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะได้สามเม็ดนะ เพราะว่ามันมาขายจริงๆเนี่ยสามเม็ด เอาเป็นว่าผมปลูกสักประมาณตรงนี้แล้วกัน Sugar Apple อ่า อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดีหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวรดน้ำสักหน่อย อ่ะ โอเค Sugar Apple ต้นแรกของสวนของผม อืม ขึ้นมา เจ้าต้น ต้น Sugar Apple คือมัน มันต้นใหญ่ไหมเนี่ย ทำไมมันไม่โตเลยอะ <laughs> ทำไมมันไม่โตเลยอะ คือยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน นานกี่นาทีไม่รู้ แต่ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่เลย อืม ฮะ ถามจริง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือผมลดถูกปะวะ ผมว่าผมลดถูกนะ แต่ทำไมมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย คือผิดพลาดอะไรหรือเปล่า <laughs> ผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ทำไมมัน ทำไมต้นไม่ขึ้น ทำไมต้นมันไม่ขึ้นเลยอะ คือเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวลดไปรอบๆ ไม่แน่ใจว่า อืม คือไม่ขึ้นจริงนะ เนี่ยผมไม่ ไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือนานนะเนี่ย อาจจะต้องปล่อยรอสักพักหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้โห สองเปอร์เซ็นต์ คือผมว่าไม่ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ผมว่ามันไม่ใช่แล้วอันเนี้ย สองเปอร์เซ็นต์ คือลงไปเยอะมาก ทำไมแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เอง เอาเป็นว่า <tsk> เราใช้ Sprinkler รอไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม ก่อนใช้ Sprinkler ผมต้องเก็บผลไม้ทั้งหมดก่อน เพราะว่ามันเยอะมาก ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว Sprinkler จะทำงานได้ไม่เต็มที่ อืม เก็บไป อืม เก็บไป มีต้นพริกทองอยู่ด้วย อืม แล้วก็ Ember Lily เก็บมาหรือยัง มี Ember Lily สองต้นเก็บมาแล้ว แล้วก็โกโก้ อืม เก็บมา เก็บโกโก้มาให้หมด อืม คือผมจะได้ทำการ buff ทีเดียวไง อ่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะตอนนี้คิดว่า แล้วก็ถึงเวลาลง Sprinkler พริก อ่า มัน มัน มันกว้างไหมเนี่ย มันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เลยอะ คือประมาณนี้น่าจะยังพอได้ผมคิดว่า อ่ะ ลองลงไป แล้วก็ใช้ในส่วนของ Sprinkler อื่นด้วย มี Godly Sprinkler อืม วางไป มีในส่วนของ Base Basic Sprinkler อืม วางไปสามอัน วางไว้ได้แค่สองอัน มี Advanced Sprinkler อืม วางไว้ตรงนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่านะ เพราะว่าเพิ่งเคย craft มาด้วยท่านผู้ชม แล้วก็ระหว่างที่เราเนี่ยรอผมเปิด Seed Pack รอสักหน่อย อืม มีทั้งหมด สิบสี่ แพ็ค อืม เปิดดูสิ อันนี้ โอ้โห โคคัน โคคันมาอีกแล้วเหรอ เอาแบบว่า เดี๋ยว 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 เอานี้กลับไปก่อน เอานี้กลับไปก่อน อืม จะได้รู้ว่าเราได้อะไรบ้าง อันนี้คือโคคัสแน่เลย อ่า โอ้โห Succulent คือยังพอได้ คือยังเหลืออยู่ อ่ะ ต่อมา ต่อมา <laughs> อันนี้ Dragon Pepper โอ้โห Succulent คือผมรู้สึกว่าไม่ค่อยได้อะไรดี อ่ะ เดี๋ยว skip เลยแล้วกันนะ โอ้ Violet Corn นี่เหมือนว่าผมจะมีแล้ว ไปต่อ Succulent อีกแล้ว Bamboo นี่ยังไม่ได้เลยนะ Bamboo โอ้โห Crocus Crocus มาอีกแล้ว อันนี้ โอ้โห Succulent คือได้แต่ของเดิมๆอ่ะ อ่า Succulent อืม มาอีก โอ้ my god Crocus คืออยากได้ของ เฮ้ย Bamboo มาแล้ว Bamboo Bamboo มาแล้ว Succulent อ่า ต่อมา ต่อมา โอ Crocus Crocus อีกแล้ว <laughs> Bamboo เม็ดที่สอง คือตอนนี้เหลืออยู่อันสุดท้าย อ่ะ เปิดมา คือเป็น Crocus ท่านผู้ชม เหมือนว่าเมื่อกี้เนี่ยเราจะ craft ไว้ด้วยนะ ใช่ไหม เมื่อกี้เรา craft เอาไว้ อืม เก็บมาได้อีกแพ็คหนึ่ง อืม เปิดดูสิ ได้ Crocus อีกแล้ว เดี๋ยว craft ทิ้งไว้สักหน่อยแล้วกันนะ ระหว่างที่เราเนี่ยรอ อืม craft ไว้ แล้วก็มีอะไรน่า craft อีกไหม Sprinkler คือ Sprinkler อันเขียวอันนี้คือเอาไว้ buff อาถั่ว buff ไม้ไผ่ แล้วก็ buff เห็ด คือเป็น Sprinkler buff ถั่ว buff ไม้ไผ่ แล้วก็ buff เห็ดนั่นเองท่านผู้ชม อันนี้นะ คือผมไม่น่าจะเอา อันนี้คือ buff ดอกไม้ ดอกไม้ทั้งหมดนี่ไง เป็นดอกไม้ทั้งหมดนะฮะ อันนี้ ส่วนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็น buff เกี่ยวกับแตงโม แล้วก็ pumpkin ก็คือฟักทองนั่นเอง แล้วก็เป็น moon melon นะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกสตรอเบอรี่เบอร์รี่ราสเบอร์รี่อะไรต่างๆ อันนี้เป็นมะพร้าว อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นอันแรกนะฮะ มะพร้าว dragon fruit mango แล้วก็โกโก้ด้วยเหรออันนี้ แล้วก็ watermelon ด้วย อืม เอาเป็นว่าผมไม่น่าจะ craft อะไรละ ก่อนอื่นเดี๋ยวดูที่เจ้าผึ้งน้อยมีอะไรซื้ออีกไหม คือผมซื้อไปหรือยัง น่าจะซื้อไปแล้วเปล่า อ่า ซื้อไปแล้ว ซื้อไปแล้ว เอาเป็นว่าเราเนี่ยกลับมาดูที่สวนสักหน่อยเผื่อว่ามันจะมีอะไรดีๆงอกออกมา อืม ที่สวนของผมมีไหม พริกนี่มันอันใหญ่ไหมนี่ไม่แน่ใจนะ คือผมรู้สึกว่ามัน มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่ค่อยได้อะไรดีๆเลยอะ มันได้เวลาแบบน้อยมากท่านผู้ชม สองจุดห้า เองอะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องรอดู เอาเป็นว่าระหว่างที่เราเนี่ยรอผมปลูกเจ้าต้นเบนบูสักหน่อย ปลูกตรงนี้แล้วกันนะ เบนบู ไม่รู้ว่าเก็บทีเดียวหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวรดน้ำ ดูซิว่าเจ้าต้นเบนบูเนี่ยมันจะดีไหม แล้วทำไม Sugar Apple มันมาตรงนี้อะ คือผมเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ก็เป็น Sugar Apple คือโตแล้วเหรอ <laughs> <laughs> เบนบูโตแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรดน้ำต้น Sugar Apple สิ มันจะขึ้นเร็วหรือเปล่า เอ้ย ขึ้นเร็ว อ๋อ ทำไมตอนแรกผมรดแล้วมันไม่ขึ้นวะ ตอนนี้แบบขึ้นเร็วอยู่ Sugar Apple อ่า มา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  รีบโต Sugar Apple รีบโต เออ อ๋อ มันเป็นต้นอะไรเนี่ย คือเป็นต้นแอปเปิลเหมือนเดิมปะเนี่ย มันไม่ค่อยเหมือนต้นแอปเปิลที่ผมมีเท่าไหร่ <laughs> อ่ะ โตเต็มที่แล้วฮะ ต้น Sugar Apple ต้นนี้ คือต้นมันก็ดูสวยเหมือนกันนะ เอาจริงๆแล้ว มันดูแบบว่า อืม มันก็ดูสวยเหมือนกันนะ มันเหมือนต้นน้อยหน่านะท่านผู้ชม จริงๆมันเหมือนต้นน้อยหน่าอยู่เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าผมมาดูซิเจ้าเบนบูเนี่ยมัน มัน มันเลื้อย มันเลื้อย อ๋อ มันเลื้อยอย่างงี้ มันเลื้อยเป็นแบบว่ามันเลื้อย อ่า ดูราคาสักหน่อย ราคาเท่าไหร่ how much เบนบู อืม แสนสาม แล้วตรงกลางเนี่ยมีให้ craft อะไรไหม ต้นเบนบูเนี่ย พี่หมีมีให้ craft อะไรไหมฮะ อ่า ต้นเบนบูไม่น่าจะมีนะ ต้นเบนบู ส่วนแพ็คอะ แพ็คมีอะไรไหม อ่า แพ็คไม่น่าจะมีนะ เบนบูนี่เหมือนว่าจะไม่มีนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่า ทำอะไรไม่ได้ <laughs> อ่า เมื่อกี้เหมือนว่าจะได้แพ็คมาแพ็คหนึ่งอะ เปิดเล่นๆดู อ๋อ ได้ Succulent อีกแล้ว คือต้นนี้มันมาบ่อยมาก เอาเป็นว่าดูที่ร้านค้าสิ เผื่อว่าต้น Sugar Apple จะมา ไม่มา อืม ไม่มีอะไรเลย จริงๆไม่มีอะไร อะ เดี๋ยวดูที่ร้านขายอุปกรณ์ จะดู Sprinkler ไง อ่า อืม โชว์มา Sprinkler มีไหม Sprinkler ก็ไม่ค่อยมีขายแล้วช่วงนี้ อืม อันนี้มาก็ได้ กลับมาที่สวนของเรา เหมือนว่าพริกนี่ก็จะได้ใหญ่ขึ้นนะ แต่ว่าผมคิดว่า Master Sprinkler ใช้แบบเพียวๆ น่าจะดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้อะไรที่มันดีเท่าไหร่เลยอะ เฮ้ย แต่ว่าได้โกโก้ทองอยู่ ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ โอเค ส่วนต้น Sugar Apple นี่ก็ยังไม่ออกลูก ผมคิดว่าน่าจะต้องรอนานท่านผู้ชม เอาเป็นว่าระหว่างที่เราเนี่ยรอผมเก็บในส่วนของ Candy Blossom ดีไหมเนี่ย เก็บมาทำไม รอสักหน่อยแล้วกันนะ Candy Blossom เหมือนว่าจะยังไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ มีตรงนี้ อืม อันนี้คือต้นโคคอย แล้วก็ไอ้เจ้าต้นนี้ อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นต้นเนกตาตรอน อ๋อ มันลูกเล็กอยู่เนี่ย เมื่อวานผมทำการบัฟไปมันลูกใหญ่มาก น่าจะหมดต้นละ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เอ้ย นี่ไง โคโค่ไว ยังไม่ได้ลองขายดูเลย โคโค่ไว ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อืม ลองไปดูสิ อ่า ผมเอาของมาขาย อันนี้คืออะไร โอ้ย อันนี้คือไอ้นี่นี่ เนกตาตรอนอะไรนะ อ่า how much อันนี้ อืม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้าน อันนี้ก็เป็น เนกตาตรอน อืม เดิน ไอ้ อันนี้ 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 ซันคอย ซันคอย นี้ราคาเท่าไหร่ หนึ่งล้านห้า ส่วนโกโก้ไวอ่ะ โกโก้ไวนี่ราคาเท่าไหร่ โกโก้ไว แปดแสนเองเหรอ โกโก้ไว อืม อันนี้ how much อันนี้ หนึ่งล้าน ส่วนอีกอันหนึ่งอ่ะ อันนี้เหมือนว่าจะติด อ่า ทองเปล่า ไม่น่าจะติดทองนะ ติด Pollinate อันนี้ หนึ่งล้านเหมือนกันท่านผู้ชม คือก็ไม่ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ น่าจะมีแค่อันนี้แหละที่แพงสุด เพราะว่ามันอันใหญ่ด้วยไง อ่ะ เซลติดไป อืม ขายไปเลย มาดูผลงานสิ ผลงานพริก คือผมคิดว่า มันไม่ค่อย เฮ้ย มันก็มีใหญ่อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่มากอะท่านผู้ชม ผมคิดว่า Master Sprinkler เนี่ยเพียวๆ น่าจะดีกว่า คือพวกนี้มันดูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลยอะ อืม มีโกโก้เนี่ยพอใหญ่อยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เวอร์มากนะ แล้วก็ตรงนี้ อืม มะมงมะม่วงนี่ยังไม่ค่อยเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปส่ง quest ไงท่านผู้ชม เป็น quest น้ำผึ้งนะฮะ ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ